เข้าแล้ว วันนั้นไปวิ่งด้วยกันหนูบอกสองรอบหนูเข้าบ้านก่อนแล้วนะ
ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ มันไม่ใช่หรอ
มันเป็นไงมันเป็นไง
มันขี้เกียจ
แต่ตอนเจอกันแรกๆหนูวิ่งทุกวันเลยนะ
ตอนแรกๆหนูเข้าฟิตเนสด้วยค่ะ
ไปเดินบนสายพาน ไปเดินบนสายพานได้สองชั่วโมง
หนูเข้าฟิตเนสด้วย
แล้วถ่ายรูปมาอวดด้วย
แน่นอน ช่วงนั้นก็ต้อง firm นิดหนึ่ง
ไม่ช่วงนั้นรู้ไงว่าผู้ชายชอบออกกำลังกาย
ไร้สาระ
แม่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  ขบเกลือนขบเกลือน
เขาเรียกว่าทำให้ตัวเองดูดีพร้อมเปิดรับสิ่งใหม่ๆ
ว้าว
<laughs>
ทุกคนมาให้กำลังใจหนูวิ่ง เป็นไงเหงื่อออกแล้วรู้สึกดีไหม เป็นไงความรู้สึก
ร้อนเฉียดโมโหต้องตัดผมใหม่
ตอนนี้หงุดหงิดปะ แล้วถ้าเข้าบ้านไม่ได้
โกรธ ถ้าเข้ามาไม่ได้ก็โกรธ
กบเก่งมาก ใช่กบเก่งมาก มี มีรางวัลให้ไหมคะ มีรางวัลให้พี่ไหมคะ พี่
นี่ไงออกมาเป็นอยู่เป็นเพื่อนนะ
ฮะโอ้ มันคือรางวัลของเรา
ใช่ก็พี่พีบอกว่าพี่พีไม่ได้อยากได้อะไรนอกจากหนูอยู่กับพี่พีนี่ไง
ได้เลย
นี่ไง
เอาตัวไปติดได้ไหม
อย่า
<laughs>
หัวร้อนไปหมดแล้วตอนเนี้ย
โดนโดนตัวนิดนึงไม่ได้เลยนะตอนนี้คือเขาจะโมโหด้วย
อย่า
<laughs> ทุกคนถึงบ้านแล้วเดี๋ยวตอนเดินเข้าบ้านมันจะตัดเพราะมันไม่มีสัญญาณครับ
เพราะอะไร
เพราะว่าตรงตรงนี้มันเป็นจุดอับหน่อยหนึ่งมันต้องเดินไปจนเจอ Wi-Fi ก่อน ทุกคนเราไปวิ่งมาพร้อมกันแหละขอบคุณนะครับลงก่อนนะ
ฮะ
ลงนะ
ก็อยู่จนเสร็จแล้วก็ลงทีเดียวเลยสิ
ลงหน้าบ้าน
ถ้าตัดก็ตัดใช่
เดี๋ยวเราพอขึ้นถึงบ้านเราจะไปอาบน้ำนะครับ
พีก็ต้องอยู่ก่อนบุ๋มจะอาบก่อน
ได้เป็นกำลังใจให้ทุกคนออกมา วิ่งตอนสามทุ่มนะครับ
โอ้ย โอ้ย เฮ้ยนี่ไงมีคนอยู่พอดีเอาคาราเต้มาเฮ้ยไม่ใช่ coffee coffee
ใช่ฮอฟฟี่ปะ
ใช่ coffee นี่ไงไปเล่นกับ coffee
ฮอฟฟี่ ไปเข้าได้ค่ะไม่ได้ล็อก
coffee
ฮอฟฟี่
คอฟฟี่หนีอ่ะคอฟ ฟี่จะเข้าบ้านเหรอพี่พี
คอฟฟี่ อู้ อุ้ย
คอฟฟี่ คอฟฟี่สวัสดีค่ะ อุ้ย คอฟฟี่ไปไหนไปฉี่เหรอ
อุ้ย
หอมมากคอฟฟี่หอมกว่าเราอีกอ่ะ
ใช่คอฟฟี่ตัวหอมมาก
เพราะอะไรอะคอฟฟี่
คอฟฟี่อาบน้ำวันละสามรอบ
ฮะ
ใส่น้ำมัน
ใส่น้ำมันคอฟฟี่ตัวหอมกว่าเราอีก เพราะอะไรอะฟี่
กอฟฟี่
อันนี้เดินเสร็จยังอ่ะ
ยัง
ยังไม่ได้เดินเหรอคอฟฟี่
โอ้
คอฟฟี่
เพราะคอฟฟี่ไปสู้กับหมาบ้านเมื่อกี้ได้ไหมมันเห่าใส่เรา คอฟฟี่สู้ได้ไหม
พี่ครับสู้ได้ไหมครับสู้ได้ไหมครับโอ้สู้พี่ครับ
ตัวมันหอมมากเลย
คอฟฟี่ทำไมตัวหอมจังอะพี่ตัวหอมจังพี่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 โอ้พี่พี่
เจ้าของฟี่มาแล้ว
พี่พี่
พี่พีโดนแกล้งเหรอ
พี่ คอฟฟี่คอฟฟี่ตัวหอมมากเลยอ่ะป้า
เพิ่งเช็ดตัวมา
คอฟฟี่
ปกติกลิ่นเหมือนบ่อบัว
บอกบุญคอฟฟี่
อุ้ยคอฟฟี่
คอฟฟี่
พี่ไม่ชอบสี
คอฟฟี่เรียนเหงื่อใหญ่เลย เหงื่ออร่อยละสิ
คอฟฟี่บอกทำไมอะคอฟฟี่ คอฟฟี่
น้ำหนักเท่าไหร่นะ
ไม่บอก
เยอะสามสิบ
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าสามสิบโลครับเก้าจุดห้าแน่เก้าจุดห้าแน่
จุดห้า พี่พี่เอาเหงื่อไปแตะหมา น้อยนี่น้องสะอาดกว่าเราอีก น้องจะไปแล้วพี่พีท
ไปฉี่ไปฉี่ลูกฉี่ยังยัง ยังไม่ได้คุยกับพี่อ๋อเหรอโอเค
หมาพี่พีชื่อเดียวกับหนูเลยค่ะเอ็นดู
ชื่อเดียวกับหนู
ชื่อคอฟฟี่
เธอชื่อคอฟฟี่เหรอ
คอฟฟี่
มาเอาน้องวิอะไรนะสตาร์ตัวสีเหลืองปะ เขามาตัวใหม่อ่ะจริงๆน้องเขาเขาวินสตาร์ไอ้สตาร์
ทวิงเกิลทวิงเกิล บุ๋มเหยียบอะไรเหรอ
ไม่รู้ใช่เปล่าไปไหม
อ๋อ เออไม่ใช่หรอกไปเถอะ ไม่น่าจะเหยียบหรอก